Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast งานนี้มีเสียว ธีรัจชัย ถอนตัว หวั่นครหาก้าวไกล ลงชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ปมสอบสุชัชวีร์ เผย ข้อมูลเพียบ ธีรัจชัย ถอนตัวไม่ร่วมนั่งกมธ.ปปช.สางปมทรัพย์สิน สุชัชวีร์ หวั่นครหาผลประโยชน์ทับซ้อน เหตุก้าวไกล ลงชิงผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ชี้พบข้อมูลเพิ่ม ใช้บริษัทคนใกล้ชิด รับงาน ห้าถึงหก โครงการ สมัยนั่งอธิการบดีสจล.กังขา สมบัติพ่อแม่เป็นครูอาชีวะ แต่ยกที่ดิน คอนโดและบ้านเช่า มูลค่า หกสิบ ล้าน ให้ดอกเตอร์เอ ยัน ตรวจสอบตรงไปตรงมา ไร้การเมืองที่รัฐสภา นายธีรัจชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษก คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร กมธ.ปปช.แถลงผลการประชุมกมธ.ปปช.เพื่อพิจารณาเรื่องร้องเรียน กรณีนายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ หรือ ดอกเตอร์เอ อดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า สจล.ซึ่งเป็นว่าที่ผู้สมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครของพรรคประชาธิปัตย์มีเหตุอันควรสงสัยว่าทุจริตต่อหน้าที่และร่ำรวยผิดปกติว่านายธีรัจชัยกล่าวว่าการประชุมกมธ.ไม่ได้มีคนใดคนหนึ่งสอบข้อเท็จจริงแต่มีสสทุกพรรคทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลร่วมกันดำเนินการเช่นพรรคประชาธิปัตย์ก็มีนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิสสบัญชีรายชื่อในฐานะกมธ.ปปช.อยู่ร่วมประชุมด้วยตนเชื่อว่ากระบวนการมีความโปร่งใสตรวจสอบได้สำหรับประเด็นหารือมีเรื่องหน้าที่ของอธิการบดีสจล.มีอะไรบ้างทำงานเต็มเวลาหรือไม่รับงานอย่างอื่นได้หรือไม่มีรายได้เพิ่มขึ้นได้หรือไม่และอธิการบดีมีรายได้เท่าใดมีค่าตอบแทนอะไรบ้างซึ่งได้รับคำตอบว่าไม่สามารถไปทำงานอื่นได้นอกจากอธิการบดีในเวลาราชการและไม่ได้เบี้ยประชุมในการประชุมอธิการบดีแต่หากไปประชุมที่อื่นจะได้รับเบี้ยประชุมจากข้อมูลที่ได้รับเรื่องร้องเรียนมาระบุว่าเบี้ยประชุมและโบนัสได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน ห้าล้านห้าแสน บาท อีกทั้งเงินเดือนประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน บาท มาจากไหนอย่างไร และในส่วนของค่าที่ปรึกษาวิชาชีพวิศวกรรม สามล้านห้าแสน บาท เมื่อเป็นอธิการบดีแล้วยังได้อยู่หรือไม่ แต่รักษาการอธิการบดีที่เชิญตอบมาว่าไม่ได้ และขอกลับไปนำเอกสารมาชี้แจงภายใน สิบห้า วัน นายธีรัจชัยกล่าวอีกว่านอกจากนี้ระหว่างปี ห้าแปด ถึงปี หกสี่ ที่นายสุชัชวีร์ดำรงตำแหน่งมีการก่อสร้าง ห้าถึงหก โครงการในสจล.ซึ่งมีข่าวระบุว่ามีบริษัทหนึ่งสงสัยว่าจะมีหุ้นส่วนเป็นคนใกล้ชิดของนายสุชัชวีร์และนายสุชัชวีร์อาจเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทดังกล่าวด้วยนั้นมารับงานนี้หรือไม่ซึ่งกมธ.จะเรียกมาตรวจสอบต่อไปว่าจริงหรือไม่อีกทั้งในปี ห้าเก้าถึงหกศูนย์ ยังมีโครงการของวชิระพยาบาลได้มีการว่าจ้างให้สจล.ทำ ที โอ อาร์ ควบคุมงานตรวจสอบการก่อสร้างอาคารใหม่มีการจ้างบริษัทดังกล่าวมารับงานด้วยหรือไม่ รวมถึงในส่วนของการทำงานร่วมกับกรุงเทพในการออกแบบสวนสัตว์คลองหกปทุมธานี สจล.ได้เป็นที่ปรึกษามูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาทในปี หกสามถึงหกสี่ โครงการออกแบบพัฒนาทางเดินทางเท้าริมแม่น้ำเจ้าพระยามูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาทโครงการจากกระทรวงศึกษาธิการของคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชมูลค่า ห้าสิบ ล้านบาทช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยกมธ.ปปช.ยืนยันว่าเราดำเนินการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาและไม่มีธงตั้งว่าจะให้มีความผิดส่วนกรณีที่มีข้อสงสัยในช่วงนี้เป็นช่วงใกล้การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครทำไมจึงนำเรื่องนี้เข้ามาพิจารณานั้นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์รับเรื่องนี้มาและผู้ที่ร้องเรียนได้มาพูดคุยโดยตรงจากนั้นผมได้รับเรื่องนี้มาตรวจสอบต่ออย่างตรงไปตรงมาซึ่งมีข้อสังเกตว่าพรรคก้าวไกลก็ส่งผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพด้วยเช่นกันอาจมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่นั้นฉะนั้นในสัปดาห์ที่มีการประชุมกมธ.ผมจะเสนอขอให้เปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบเรื่องนี้เพื่อให้กระบวนการตรวจสอบโปร่งใสที่สุดส่วนข้อร้องเรียนที่ระบุว่าบิดามารดาเป็นครูระดับวิทยาลัยเทคนิคอาชีวะมีฐานะระดับปานกลางสิ่งที่เราตรวจสอบได้คือมีการยกที่ดินคอนโดและตึกแถวให้กับนายสุชัชวีร์ประมาณ หกสิบ กว่าล้านบาทซึ่งก็ต้องตั้งข้อสังเกตต่อไป เมื่อถามว่าประธานกมธ.ได้เน้นย้ำว่าให้พิจารณาเรื่องนี้เป็นพิเศษหรือไม่นายธีรัจชัยกล่าวว่าไม่มีการเน้นย้ำอะไรแต่ให้ดำเนินการตรวจสอบไปตามปกติ เมื่อถามว่ามีการเสนอว่าเรื่องนี้ควรให้กรรมการปปช.เป็นผู้ตรวจสอบจะเหมาะสมกว่านายธีรัจชัยกล่าวว่าตนไม่ทราบควรไปถามประธานกมธ.จะดีกว่าเพราะเป็นคนมอบหมายมาซึ่งต้องตรวจสอบในมาตรฐานเดียวกันกับเรื่องอื่นๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ